สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการเข้าสู่ระบบนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะที่ลืมรหัสผ่านก็สามารถกดลืมรหัสผ่าน และตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนขั้นตอนในการกดลืมรหัสผ่านให้นะคะ กรอกเบอร์โทรนะคะที่ลูกค้าลงทะเบียนค่ะ และกดคำว่าลืมรหัสผ่านนะคะ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ กรอกเบอร์โทรที่ลงทะเบียนค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ คลิกคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ รอ SMS ส่งมาที่ข้อความนะคะ 6345 กรอกเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ 063 เป็น 6345 นะคะ กดล็อกอินค่ะ กดคำว่าโอเคนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นการแก้ไขรหัสผ่าน เพื่อล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชันของเรานะคะ ช่องแรกจะเป็นรหัสที่ SMS แจ้งเรามาเมื่อสักครู่นะคะ รหัสด้านล่างจะเป็นรหัสใหม่ค่ะ และยืนยันอีกครั้งนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วกดคำว่าบันทึกค่ะ กดคำว่าโอเคนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะเข้าสู่ระบบด้วยรหัสใหม่ที่เราตั้งแล้วนะคะ